หลายคนเนี่ยถามเฮียมาเยอะเลย ถ้าออก Civic RS ไปจะต้องเจอกับอะไรบ้าง อยากรู้วันนี้รีวิวแบบไม่อวยเฮียพัดจัดให้ อย่างเครื่องยนต์ของเขาตัวนี้ได้เป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบมา มีความแรงที่ค่อนข้างจัดจ้านเหยียบตามเท้าเลย แต่ว่าความร้อนก็ได้สะสมไปค่อนข้างเยอะนะ แต่มันไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าเราดูแลขับพอประมาณไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครเหยียบเยอะพังตามตีนแน่นอน ต่อมาเรื่องงานประกอบอันนี้เรารู้กันดีอยู่แล้ว ถ้ามาจากศูนย์มือหนึ่งเป็นอะไรไม่รู้ ตรงเนี้ยพาสติกชอบมีนะขยับได้เนี่ยขยับแบบไม่รู้เป็นทำไม ถึงตรงนี้ประกบไม่สนิทแต่ว่าอะตรงนี้มากับมือสองของเราเฮียจัดการดูแลให้หมดแล้วเรื่องงานประกอบแน่นอนแน่นปัก แล้วก็ในเรื่องของการเก็บเสียงเฮียบอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างแย่ แต่ถ้าพูดกันตามตรงเราไม่ได้ขับเร็วอย่างเงี้ยมันยังพอโอเคอยู่นะ มันไม่ได้ดังมาก มันจะดังก็ต่อเมื่อเราขับความเร็วเกิน100ขึ้นไป ตรงนี้เปลี่ยนยางช่วยได้ แต่ถ้าไม่ได้เปลี่ยนยางไม่เป็นไรตรงนี้ เราก็มาดูกันว่าเราขับรถประมาณไหน แล้วต่อมาในเรื่องของการนั่งโดยสารตอนหลัง ตรงนี้ถ้าใครเป็นผู้สูงอายุเวลานั่งอาจจะต้องมีปวดหลังกันนิดนึงนะ แต่พอนั่งไปแล้วก็สบายนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวเฮียทำให้ดูเนี่ย มันต้องก้าวขาค่อนข้างยาวหน่อย เวลาก็ต้องก้มหลบอย่างนี้อึ๊บ นี่อย่างนี้เลย แล้วเวลานั่งไปแล้วนี่ พอนั่งแล้วจะสบาย แต่ตอนขึ้นลงอาจจะลำบากนิดนึง อันนี้คือตัวด้านหลังนะ เป็นทุกรุ่น ไอ้ที่พูดไปตรงนี้ไม่ใช่มันเป็นข้อเสียจุดใหญ่ๆอะไรนะ ถ้าเรามองในการใช้งานแล้วตรงนี้เป็นข้อเล็กเลยด้วยซ้ำแต่มองในภาพรวม ตัวนี้ความสปอร์ต ความเท่ ความแรงให้มาอยู่แล้ว ใครที่ชอบแบบนี้ ข้อนี้ไม่ใช่ข้อเสียอยู่แล้ว สนใจคันนี้capture หน้าจอทักบ้านเขียวมาบอกเฮียได้เลย เฮียรออยู่นะ